ไม่กลับมานะครับ ก็นั่นก็คือโดยสังเขปครับโดยสังเขปเอาช่วงนี้ครับให้ลูกๆเข้าน้องพิซซ่ากับไดมอนด์มาลูกมา
ค่ะ
ที่โทนะครับนี่ครับผู้ใดเป็นลูกไอ้ไหมผู้ใดเป็นลูกไอ้แพรตอนนี้พี่น้องอาจสิเบิ้งบออกเบิ้งตอนเต้นครับ ลูกจอมยุทธกับลูกอันยำแมงกีซ่อนเนี่ยมันติตั้งกันอยู่เด้
ลูกจอมอยู่กับลูกพี่บ้าว่าไงถ้าไปมีจะเตียนแห้งเด้อหันรู้ลงนี่ก็ไม่ได้ดึงสุขึ้นเนี่ยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับเดมอนฤทธิไกรครับ
สวัสดีค่ะน้องพิซซ่าอุไรพรค่ะ
นี่อย่างแม่บางแม่ให้อย่างแม่สวยสิ
เออคิดฮอดนะ
โอ้ย
แค่คิดฮอดเนี่ย
เขาก็บอกแม่บรรอุดรทั้งสี่มาขึ้นคิดฮอดแม่บรรสุคนเอาโลด
แล้วสาวว่าคิดฮอดแล้วล่ะ
เอา
ผู้อื่นเขาคิดฮอดซะ ครับผมก็เดินทางมาไกลครับเดินทางมาตั้งแต่ วัดโกกากครับผมแล้วงานสอดแจ้งกะ เดินทางมานี่เลย กะมาแสดงความเสียใจน้ำมันพอเยอะเด้อครับผมและก็ครอบครัวของแม่เย็นแม่จักรจันทร์ดาวไพ่ของเฮา ครับผม
ร้องเพลงคู่กันก็ได้ลูก
จากเพลงบ่
อาจจะเพ่งอะไรเนาะ
มึงจะร้องหลายแล้วพอมึงร้องมาหลายเลยนี่พิซซ่า พอมึงร้องผู้เดียว15เพลงผู้เดียวที่จะมาเศร้านั่น
โอ้ยพอกับบ่เหลือให้ลูกแน่เนาะ
เป็นรีนว่าที่ใส่พวกกู
ขอบคุณครับ
สำหรับอีพออีเมียมาหอดกับหิวน้ำหิวทากับอื่นน้ำเด็กหน่อยนักเรียนเด้ออีพออีเมียขนมเพิ่นไปขายนะเพิ่นแจกฟรีเด้อขนมตั้งอยู่นั่น ใครผู้ใดหิวห้องทองไว้ซะก่อนเด้อค่ะ อันนี้ก็น้องไดมอนด์น้องพิซซ่า
ครับผม
คือกันบ่
หมายถึงอหย่าง
หน้าตาคือกันบ่คือพออยู่นี่คือพอ
โอ้ย หน้าตา พูดถึงหน้าตาคือพอว่าตีคนสิมาตวงปีศาจว่าคือพอไหมแต่มอนคือพอแพ้
แม่
ว่า
มันจะรับกัน
ก็มักสิท่วงว่าพิซซ่าลูกพ่อไหมเป็นบอไดมอนด์ลูกพ่อแพ้เป็นบอจังซี่
เป็นจังสันครับ
แม่นอยู่บ่
แมนครับแล้วเจ้าลูกไผ
ฮะ
แล้วลูกไผ
บ่มีพอมีเมีย ออกจากอากาศ
ครับผม
เอาเรียนเสียผมมีเกียรติเลยทางนี้กระบ้างเด้ออีพออีเมียเด้อไปนั่งน้ำหอมใหม่ทางนี้ยังเก้าอี้ว่างอยู่นะคะเรียนเชิญฝั่งนี้ได้เลย นั่งได้ค่ะตามอัธยาศัยมือนี้ถือว่าให้อีพออีเมียมาส่ง พี่เย็นน้ำกันในมือนี้ก็แล้วกัน เป็นอย่างคือได้ออกมาถามมูเลยมูจะน้อยก็เดี๋ยวเขาไปที่การ ฝากพี่ฝากน้องมืออื่นไปล่ำใส่ก่อนมือนี้ล่ำใส่
มื้อนี้ว่างครับมื้อนี้ว่างมื้อนึงแล้วก็มื้ออื่นเฮาสิเดินทางไปที่พัทยาสาย
วันนี้ว่างนะครับเป็นวันพัก ค่ะ
3ก็คือแล้วงานมื้อเช้านี่สอดแจ้งกันมานี่เลย เดินทางกันมากันก็หลายคนอยู่ครับ
ค่ะ
ผู้ลางคนก็อยากมากับบ่ได้มาก็ถือว่าได้เป็นตัวแทนของทีมงานเสียงอีสานเฮานำครับผม ผู้ที่มามื้อนี้ก็มาด้วยใจเนาะพี่สาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมก็สิเมื่อยได้จักหน่อย
สวัสดีคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรียนเชิญเลยนะครับฝั่งนี้ยังว่างนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านฟังทั้งนี้กับว่างนะคะ
ผมฝั่งนี้ยังว่างครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์วรศักดิ์วรยศด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญฝั่งนี้ยังว่างเลยนะคะเรียนเชิญฝั่งนี้นะคะ อีกเจ้าหน้าที่เขาพิธีการ อีกจัก20 นาทีพอละ ให้พี่ให้น้อง นั่ง สบายสบายกินน้ำกินทาขนมเพิ่นแจกฟรีนะคะขนมแจกฟรีเด้อ หรือไม่สะดวกไปหยิบก็ให้เรียกให้เด็กไปแจกก็ได้นะคะ วันนี้ ร่วมส่งมือสุดท้ายของพี่จักรจันทร์ดาวไพ่กันแล้วกันค่ะ ขอถ่ายรูป เอากล้องตัวไหนครับ
ครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ อีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่บรรยากาศของพิธีการนะครับ ซึ่งจะเป็นพิธีในทางพระพุทธศาสนาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ยังมีศิลปินหลายคนที่มาร่วมส่งคุณแม่จักรจันทร์ดาวไพรศิลปินมรดกอีสานผู้สร้างชื่อเสียงให้กับคนอีสานและคนไทยทั้งประเทศครับเราเห็นว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญของประเทศมีศิลปินดาราผู้ที่มีชื่อเสียงมากมายมาร่วมไว้อาลัยมาเป็นกำลังใจให้กับวงดนตรีเสียงอีสานและคุณแม่นกน้อยอุไรพรรวมทั้งในขณะนี้ท่านอาจารย์เอจักรพัฒน์ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับคุณแม่ซี
ค่ะ
เจสี่นะครับน้องไดมอนด์
ค่ะเจซีค่ะ
พิซซ่า
น้องพิซซ่านะครับ อีกรุ่นหนึ่งของเสียงอีสานที่ยังครองใจแฟนๆได้อยู่ในตอนนี้และพี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยกันมาในงาน มากๆขึ้นคิดว่าเวทีตรงนี้จะมีผู้คนมากมายนะครับเพื่อมาร่วมแสดงความไว้อาลัย
ค่ะ สำหรับศิลปินท่านใดที่มาถึงแล้วอยากร่วมแสดง ความเสียใจกับแม่เย็นมาร้องเพลงคนละเพลงสองเพลงเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ครับยังมีเวลาให้เวลาอีกเจสซี่มีเวลาอีกประมาณสัก10 นาทีใช่ไหมครับที่จะให้ศิลปินได้ร่วมแสดงความไว้อาลัยและก็การเตรียมงานของเราวันนี้คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
100% และก็เป็นความภูมิใจของทุกคนที่มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันคุณแม่นกน้อยอุไรพรบอกเราเช่นนี้ทุกคนที่มาที่นี่มาด้วยใจมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันและคิดว่าดวงวิญญาณของคุณแม่เย็นรับรู้ทุกอย่างแล้วในตอนนี้และทุกคนที่มาที่นี่ก็จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญอย่างสูงส่งทีเดียวครับตอนนี้ขอให้พวกเรายังมีความสุขนะครับมีความสุขหลังจากที่เราโศกเศร้าเสียใจกันมานานกับไดมอนด์และก็พิซซ่าและก็เจสซี่ต่อครับ
ค่ะ วันนี้ว่าให้พี่ให้น้องเศร้าว่าให้โศกวันนี้ให้ม่วนให้ซืนสมกับเพิ่นม่วนเพิ่นซืนสร้างผลงานให้พี่น้องจดจำหลายๆเรื่องหลายๆหลายๆเพลงหลายๆ ปีศตวรรษมาให้พี่น้องได้จดจำว่าผู้หญิงคนนี้สามารถทำให้เราจดจำได้แสดงเรื่องเล่าร้องเพลงหรือว่าการแสดงในเวทีให้พี่น้องจื้อจำได้คักๆกันแข็งคือแม่เย็นจักรจันทร์ดาวไพ่ของเฮามื้อนี้ ได้มาร่วมพี่น้องได้ร่วมทรงดวงวิญญาณ มื้อสุดท้าย ก็จะได้อำลาพระจากกัน ไม่เห็นอีกได้บัดนี้เห็นตะลูป เอาพี่เมย์คะพี่เมย์มีศิลปินจะขึ้นอีกไหม ยังเหรอคะยังไม่ก็จะให้น้องร้องอีกสักเพลงสองเพลง เอาเพลงยังลูก ไหวบ้านว่าลูกเพลงว่าเด็นอน เอาเพลงอะไรก็ได้ อุ้ยเพลงพอมาบืนว่าอยากตัวสู้ขั้วร้อง
มันหลายแห้งจนมันคิดว่าออก ได้ เอาจักเพลงก่อนครับ
แล้วแต่ลูก
แล้วแต่ลูกว่าตี เอาจักเครื่องเพลงก็ได้มัน
เดี๋ยวอาจารย์จอบจุดมาเนี่ยยังสิเงาก็นี่อีก
<laughs> เอาอีกเจ้าเพลงหนึ่งก็ได้ครับผมอีกเจ้าเพลงหนึ่งครับเป็นแพ้รบสนามรักแล้วกันครับ
อาจารย์มีบ่ มีโอเคค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะที่แจกน้ำเดินให้ทั่วนะคะ พลคนกับศิษยกายประกาศไปเอาขนมเอาอย่างเด้อพี่น้องเด้อเดินตามสะดวกสบายนะคะเอาตามสบายเลยวันนี้ ขันผู้ใดหิวข้าวหิวน้ำกะทึ่งทั้งขั้วเฮากับมีสำรองเลยพี่น้องเด้อ